อย่าสั่งจิตตนเองด้วยประโยคหรือคำพูดเหล่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลกับการดำเนินชีวิตของคุณ มีคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่าจะ คำว่าไม่ ไม่ได้ อยาก หรือว่าประโยคที่สร้างเงื่อนไข ประโยคที่เป็นอนาคต อย่างเช่น ฉันสามารถมีเงินได้เยอะแยะมากมาย ถึงแม้ว่าฉันจะทำงานหนัก นั่นหมายความว่า คุณจะต้องทำงานหนักก่อน คุณถึงจะมีเงิน นี่คือตัวอย่างของประโยคที่สร้างเงื่อนไขให้กับตัวคุณ ดังนั้นประโยคเหล่านี้เราจะไม่ใช้ ให้สั่งจิตตนเองหรือโปรแกรมจิตตัวเองไปเลยค่ะว่า ฉันมีแล้ว ฉันเป็นแล้ว ฉันได้รับแล้ว เราจะไม่ใช้คำว่า จะ ไม่ได้ หรือว่าอยาก เพราะมันจะเป็นการสร้างเงื่อนไข และมันจะส่งผลกับชีวิตของคุณ จากสิ่งที่คุณโปรแกรมลงไป คลิปนี้ฝากไว้สั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ